เพื่อนๆอยากกินต้มไก่ไหมเดี๋ยวจะต้มไก่ให้กินนะ หาไม้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะต้มไก่ให้กิน ไก่มาขโมยกินข้าวเรา เอ๊ะ นี่ไก่อกด้วยนะ ขนาดเราไล่มันยังไม่รู้สึกเลยมันยังไม่ไปเลยเพื่อนเลย มันยังไม่ไปเห็นไหม ไล่ไก่แล้วไก่มันหนีเข้าบ้านมันแล้วเรากลับคืนเพื่อนเอ้ย นี่ต้นพยุงปลูกคะนาได้ประโยชน์นะเพื่อน เราก็ได้พักเนาะ เรามาทำนาเนาะเราก็ได้พัก แต่มดแดงเยอะเหมือนกันนะเพื่อนเอ้ยนี่มดแดงเต็มเลย มดแดง มดแดงมันอยู่ในนี่ มดแดงอยู่ในต้นพยุงจ้ะเพื่อน จริงมันน่าจะมีเห็ดนะ อะไรนะเนี่ย เห็ดเพาะมันมีหรือเปล่าเพื่อน ต้นพยุงเราใหญ่แล้วนะ โอ้ย เอ้ยกิ่งอันนี้เอาหัว กิ่งพยุงเอาหัว หาเห็ดกันดีไหมเพื่อนเอ้ย โอ้ย เย็นสดชื่น วันนี้มาหว่านข้าวเพื่อนๆ วันนี้มาหว่านข้าวนะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า เราก็ได้ต้นพะยูงนี่แหละพัก ยามแดดร้อนเราก็ได้ต้นพะยูงที่เราปลูกไว้นะเพื่อนๆ นั่งพักจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่มาชมคลิปด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า